คือเห็นหญ้าติงนึกๆวางหันสนอครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นกันเด้อครับ ปลาก้าพี่น้องปลาก้า นี่ครับตัวบักงามเลยเด้ นี่เห็นแต่หาง คันเบ็ดไม้ลำปอ ซี เอส เค ดี อยู่นี่ ดึงกลับคืนขึ้นมาทางฝั่งตัวนี้ ปลาค่อตัวงามเติบไปเด้อครับ โอ้คันนี้ มีออกมายามแม่นเน่าพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมอ้อมมายามเบ็ดคือเก่าละครับพี่น้อง ซื้อไว้หนองกุดโกงนี่แหละครับหนองกุดกวางนี่แหละครับ มื้อนี้มาสายจังหน่อย ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง พี่น้องไถหุดนาแล้วได้ตอนนี้ ครับเริ่มไถหุดนาแล้วเพื่อจะหว่านเข้าแล้วล่ะ นี่แหละครับเลาะรีสอร์ทหลังแรกนี่แหละครับพี่น้อง เสื้อเหยื่อก้นหอยครับพี่น้องมื้อนี้ถ้าไปรุ่นกันเด้อครับ นี่เริ่มไถหุดหน้าแล้วเด้อครับพี่น้อง เตรียมไว้ละ ไถหว่านเข้าละ เดือนหกแล้วได้บาทนี่ ฝนตกมานั่นก็โอ้มีความชุ่มชื้นหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับอยู่หนองกุดกวางมองเก่านี่แหละครับ ปักตบปักอีโตกไหลมาทางนี้ครับมันเต็มเลยแจนี่ อ่ะถ้าลงไปรุ่นกันเด้อครับ โอ้ป่าบอนพี่น้องพุ่นนะ น้ำเพิงวับวับอยู่ มันหากินอยู่เลิกๆพุ่นบ่ป่า เบิ่งเข้าเบ็ดคืออยู่ส่งเก่าคือบ่เนาะพี่น้อง โอ้ โอ้มีคือดอกครับพี่น้องหลังแรก อ่ะเดี๋ยวพ่อน้อยฮื้อกันเด้อครับ เสื้อเบ็ดไม้ลำปอครับ เบ็ดไม้ลำปอคือเก่าแล้วครับพี่น้องเหยื่อก้นหอยครับเมื่อวานนี้พอดี เก็บหอยเซรีไปต้มไว้ทะก้อยกันเลยบ้าจิ้มเอาก้นมันซะก่อนดอก สะเหล่าเอาก้นมันพอได้เสื้อเบ็ดขนาดสนอพี่น้อง ยามมาสิบกว่าหลังเลยครับพี่น้องมีท่านได้จักตัวอยู่ แต่ว่ามาหลังนี้ คือเห็นหญ้าติงนึกๆวางหันสนอครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นกันเด้อครับ ป่าไปเลยเนาะนี่ ปลากาพี่น้องปลากา นี่ครับตัวบักงามเลยเด้ ดูนะ ตัวปลากาครับพี่น้อง ว้าตัว ลายงามแต่ว่า ถือปลากาใหญ่ตัวนึงครับพี่น้อง ยามมาสิบกว่าหลางละ แต่ว่าพ่อน้อยมีได้ฮื้อเด้อครับพี่น้อง นี่เด้เอาโหหอยมานำครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้ซื้อก้นมันเมื่อนี้เอาโหมันมาซื้อนำครับ พอดีซุ่มรุ่นน้อยๆก็เลยเอามักไว้แล้วก็เลยเอามา เสียบเสือเบ็ดทิ่มไว้กันนะสนะห้ามันกินยามกลางเย็นครับพี่น้อง เพราะว่า เห็นปลามันบ้อนดีครับคึบกับคึบกับในป่าพักแต่มีหัวมันละกินเยอะเพลอสนะ แต่ว่าเนื้อก้นหอยร้อนมาทุกหลังครับมีหัวว่าเพลอกินแน่ครับ ตื้อแมงขี้เต่าก็มีแม่นครับอัน ก็มีแน่ครับพี่น้อง ฮะเดี๋ยวปลดเอาปากกาตัวนี้ก่อนเด้อครับ หลังนี้ก็โหเสียบเกเดอยู่ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อครับ โอ้คือห้องไปไกลแท้เนาะนี่เข้าเหงาเด้ครับตัวนี้ ครับอันนี้เข้าอันเอ็ดขันยาวจังหน่อยครับอาศัยว่าน้ำลึก มองเลยน้ำลึกเอ็ดเข้ายาวๆครับพี่น้อง ถ้ารุ่นเด้อครับได้แนวถือบ่เนาะนี่ โอ้ ปุ๊เห็นแต่ต้นผือติงนูดๆอยู่ไกลๆเพิ่นครับ แต่ติงพอน้อยดึงเข้าเบ็ดจะซื้อได้ครับพี่น้อง แต่มีหูว่ามันถือป่าบ่เดี๋ยวคำเบิ่งกันนะ อันนี้จกลัดพี่เลยแหละนี่ คือมีเห็นเขาเบ็ดโอ้พี่เขาเบ็ด โอ้ มาไก่อยู่นี่ เขาเบ็ดเกือบว่าปะนี่พี่น้อง คือบ่เนาะพี่น้องแม่มันรูดแล้วบ่เนาะ คือมีเห็นไปเลยว่า เนี่ยลูกต้นผือแล้วมันคือดอนผึ่งหลด สงสัยดูดแล้วล่ะมา โอ้ยรูดอีดีครับพี่น้อง พี่ดวงเบ็ดอยู่พี่ เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ไหมครับ มีถือ ถืออยู่แต่มันรูดครับหลังนี่มีได้การเลย นึกว่าเราเจอปลาค่อใหญ่แล้วสิเนาะ เอามาเกาะเสือเหยื่อใหม่แล้วได้พี่น้อง นี่แหละครับโหหอยมักครับ มักไว้คืนนึงครับมักไว้แต่เมื่อวาน พอดีเช้านี้ก็เอามาเสียบต่อ เข้าบักเงาเลยได้พี่น้องคนนะ พี่ได้ครับ เป็นว่าครับ ลองเบิ่งทุกวิถีทางนะครับปลามันบอนดีอยู่ว่าเสื้อเหยื่อเพลก็คือมีถือสินะ ถ้ามันกินโหหอยเน่าครับพี่น้องเอามาลองเบิ่งกัน ปุ่มลงไม่แถวแถวเก่านี่แหละ หย่อนลงไปแถววางพักนี่แหละพี่น้อง ทิมไว้นี่ ไว้ทะลุนมือหน้าครับ ทางเทอก็ย่ำมือแรงก็เราเอามายามเบิ่งอยู่นะครับห้ามมันลักถือห้ามมันกินย่ำกังเงินครับเพราะป่ามันสวบคึบกับคึบกับในป่าพักครับ หลังนี้ถืออยู่ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งครับ หอยกินครับ หอยหุ้มกินทุระเบิดเหรอครับโอ้ย หอยเซอรี่หุ้มกิน เลือตะโห <laughs> ลำโตก็ยังอยู่แต่ว่าเจาะสอดมุนมีหมดครับพี่น้องหอยหลายครับ มาหอยเชอรี่ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ ปลาถือเบ็ดตายแล้วมาหุ้มกินจนร้อนแขกแสกครับพี่น้อง คือบ่เนาะพี่น้องมันนี่ยามมาหลายเลยครับค่อนทางจะแล้วละ ก็เห็นถือสองหลังได้ปลากาตัวนึงกับปลาข้อตายตัวนึงแต่ว่าตัวนี้ละเอามีได้ดอกครับมันเน่าละ ก็ละปลดทิพย์มาซื้อละครับพี่น้องโอ้เสียดายอยู่ ถือแล้วผัดใช้การมีได้ เอาถ้าไปรุ่นหลังหน้าต่อเด้อครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาลุ้นหลังนี้เด้อครับนี่ ดึงมาเป็นตึงๆ ลักษณะละถืออยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ว่าพักคือมีตีงครับมันนั่งกับละแม่ตายแล้วครับพี่น้องหรือมันหลุดแล้วก็มีจักครับ โอ้คือห้องไปไกล โอ้นี่หอดจุดนี้ โอ้ยตายอีหลีพี่น้องเลยนะ ไข่อยู่มีเนาตัวนี้หอยก็มีกัดไข่อยู่ ใส่ได้อยู่หรอครับพี่น้องตัวนี้ อันนี้ถือเบ็ดถือเบ็ดใหญ่เลยครับมีมันเบ็ดน้อยนี่ มันจะมีเบ็ดน้อยกับเบ็ดใหญ่พอน้อยเสือผสมเดียวไปครับ แต่ว่าซุ่มเบ็ดใหญ่นี่ละมีฮื้อครับเราเอาโหหอยเกาะไว้ต่อโดงบักใหญ่อะ เบ็ดที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาเฮิด เสือเฮือไซละครับ อ่ะติดแล้วหลังนี่เดี๋ยวเราเอา ปลดออกกันเด้อครับพี่น้องบาทนี่ ปลดเอาเรียบร้อยได้ครับพี่น้องโอ้ก็ได้ปลาสองตัวครับพี่น้องนะ ปลากากับปลาคอด ตายตัวหนึงครับ วันนี้ก็ละเสียบเบ็ดไว้คือเก่าแล้วครับนี่โด่งบักไงได้ครับ อาศัยห้าลูกฟุกห้าปลาค่อใหญ่มากินเฮอสันเนาะ เราก้นหอยนี่แหละครับเสือไว้คือเก่าละ โอ้เว้าผิดโหหอยบาดนี่ เมื่อวานนี่เสือเนี่ยก้นมัน นี่แหละครับ มักไว้คืนนึงครับ ตะเก้าปลากดปลานี่เอาดีอยู่นะพี่น้องแต่ว่าปีนี้แปลกว่ามีท่านถือปลากดจักเธออยู่มาเสือหนองกุดกว้าง ก็เหยื่อเสียเรียบร้อยได้ครับพี่น้องนี่ เหยื่อหัวหอยลองเบิ่งกัน เมื่อวานเนี่ยเอาก้นมันเสือครับกับ เพิ่งถือปลาสามตัวแต่ว่าตัวนึงเอามีได้ครับเน่า เสือไว้แล้วเลาะเก่านี่แหละครับ พอได้ลุ้น ย่อนลงในนี้แหละครับ ขั้นถือแล้วก็มีไปซิเลยดอกครับพี่น้องมีที่เสียบได้ครับไม่ลำปอกับทิ่มไว้แนวนี้ละ พอมันถือแล้วมันก็ไปเกี้ยวพักเกี้ยวเผลอแล้วก็อยู่ครับคล้ายๆโฟมป้อมละครับป้อมโฟมละ โอ้สวยเลยเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าเสียบเหยื่อไปนำครับ เอาทารุ่นหลังนาเด้อครับพี่น้อง โอ้ปลากระบอนดีอยู่ครับแต่ว่าเสื้อมองมีค่อยถือครับเดี๋ยวนี้กระเปียกอยู่ ปลานี่บอนดีขนาดครับพี่น้องบุยใบบุยใบอยู่เป็นปลาตองละส่วนมาก หลังสุดท้ายแล้วได้พี่น้อง ได้แนวถือบ่นี่โอ้มิดสมอย ไม่ได้การเลยพี่น้องเลย แต่ปลาสองตัวเสานี่ เอาเดี๋ยวถ้ารุ่นต่อเมื่อแรงเด้อครับพี่น้อง เมื่อแรงเรามายามอีกรอบนึงอยู่ครับเพราะว่าเกาะเหยื่อไว้แล้วครับ ตอนเช้าถือสองตัวครับพี่น้อง จังทารุ่นอีกเมื่อแรงครับพี่น้อง สวัสดีส้มบ่ายครับพี่น้องพ่อน้อยออกมายามเบ็ดอีกแล้วเด้อครับ เมื่อเช้านี้ได้สองตัว ปลากากับปลาค่อน้อยตัวหนึง แถวเก่านี่แหละครับหนองกุดกว้างคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้เอาปลาหมึกแห้งมานำได้ครับพอดี เห็นปลาหมึกแห้งเหลือในตู้กับข้าวหน่อย ก็น่าเอาไปเสียบเสื้อหลังมาร้อนก็น่าสนุก ไว้อีกจะคืนกันนะครับพี่น้องเหยื่อหัวหอยครับวันนี้เหยื่อก้นหอยมีได้การครับเมื่อเช้านี่ มีถือครับ ได้ปลาสองตัวถือสามตัวแต่ว่าเอาได้สองตัวตัวนึงหอยกิน ร้อนเบิด เฮียนเบิดเลยมีไปตาเอาครับ เป็นเลยเนาะหลังแรก คืออยู่ทรงเก่าอยู่แล้ว ก็เลยก็ลงเบิ่งซะก่อนละพี่น้อง ห้ามลอยถือแบบนิ่งๆ ห่วย คือลงไปห้องพักห้องหญ้าแถวน้องบ้าน โอ้เหยื่อร้อนคือเก่าครับพี่น้อง ฮะเราปลาหมึกนี่ละซื้อไว้บาท เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้ก่อนเด้อพี่น้องบาทนี่ ยามมาสามสี่หลังมิดอิ่มซิมครับพี่น้องมีท่านถือจักโตอยู่ เหยื่อปัดร้อนคือเก่าครับ เพิ่นเลยมากินหอย หลังนี้เสือไว้เลิกๆเป็นอะไรเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ยแดดก็ฮ้อนขนาดได้ครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองกว่าแล้วครับ หลังนี้เป็นอะไรเนาะ หลังนี้คือเรามีร้อน แต่ก็มีท่านมั่นใจเบิ่งก่อนครับ โอ้ยร้อนเสยนั่นนะ เพลอมากิน คันว่าปลากินมีแม่นนะมันมีได้หอยดึงครับพี่น้องเหยื่อร้อน เดี๋ยวเราปลาบึกนี่เราเกาะไว้บาดนี้เสื้อเหยื่อปลาหมึกนี่แหละพี่น้อง ลองมันกันนะหาปลาค่อใหญ่มากินครับ เกาะเหยื่อเสียเรียบร้อยครับพี่น้องปลาหมึกครับบาดนี้ลองเบิ่งอีกก่อน มื้ออื่นเช้าฮื้อครับคันมีถือ เป็นสองคืนพอดี เสือไว้เมื่อคืนเมื่อคืนได้ ปลากาตัวนึงกับปลาข้อน้อยตัวนึงครับแต่ว่าตัวนึงถือผัดแมง โอ้หอยกินครับหอยกินรัวมีไปตะเอาครับเหาะทางเน่าไปละ ไว้นี่แหละน้ำประมาณเพียงแอวนี่แหละครับพี่น้อง ก็ไม่ได้เสือเลิกไปเลยครับระดับน้ำ หลังนี้ ดึงให้มีดึงเนาะเห็นแต่ส้นไม้ลำปอ มันลมพัดเฮาป่าพักก็ซื้อบ่ ซื้อไว้เคอๆเดียวนี่แหละครับมีได้ไกลเดียวก็ได้ เห็นไหมลำปอสีจมๆน้ำครับพี่น้อง ลมพัดไปจะซื้อบ่ไม่ดึงอยู่ด้วยล่ะ แต่ว่าคือมีติ่งแต่ว่าดึงดึงเบ็ดไปครับไปเกี่ยวหญ้า โอ้คือบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ ห้องอยู่แต่พี่ นำเบิ่งกันเด้อครับ คือบ่นี่คือมีเห็นเพนเลยเนาะพี่น้อง เห็นแต่ติ่งยุดๆอยู่ซึ่งนี่แหละ เข้าเบ็ดปักยาวได้ครับ ถ้ามาลุ้นหลังนี่นะครับพี่น้องเลี้ยวไปเห็นแต่หางไม้ลำปอซีเกเด ยังบ่เนาะเฮือละลูดคือวังหันก็ไม่จัก ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง นี่ละหลอกก่อหญ้าปองนี่ละ นี่เห็นแต่หาง ขันเบ็ดไม้ลำปอซีเอสเกเดอยู่นี่ คือมีติงยุดยุดยัดยัดเนาะ ยังบ่เนาะพี่น้อง โหไม่ลำปอเสียบเกเดอยู่ ดึงคืนเข้ามาพี่ตัวนี้ไหม พี่ดึงกลับเข้ามาป่าหญ้าปองหกพี่พี่น้อง เดี๋ยว คำบึงกันนะครับ ปาดคือจองลงไปเลิกเถอะวะ ยังบ่เนาะพี่น้องคือมันลักลูดแล้วก็ไม่จักสายเบ็ดเข้าเบ็ดผันยาว ทุดหญ้าปองหาดแล้วคือไหลหยุดมาบัดนึง โอ้ยยังอยู่พี่น้อง เหมือนลุยหลด โอ้ปลาคอนี่ พี่ครับอยู่ซึ่งพี่ละ ดึงกลับคืนขึ้นมาทางฝั่งตัวนี้ ตายแล้วครับพี่น้องโอ้แข็งเกดี ทุดหญ้าปองมันหาดก่อนพี่น้อง เป็นกอหญ้าปองบักไง โอ้เกลียวลงคักแต่ว่า ปลาคอตัวงามเติบไปได้ครับมันหาตาย กำลังขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ขันมันมีออกมายามแม่นเน่าพี่น้องเลย เฮาท้าอยู่ตัวนี่บาดนี่ กินโหหอยครับปลาคอตัวบักงาม ใครอยู่ยังได้ตัดสินใจออกมายามตอนบ่ายครับ ว่าเมื่อเช้าได้เกาะโหหอยไว้บ้ามาไปรุดลองเบิ่งหาได้ พอได้อยู่ได้กิน นี่ครับตัวปลาตัวงามอยู่เด้ ปลาคอตัวจบเจอเติบอยู่ครับ ตายโคโลโอ้ ห้องคัก เกิดของขี้ตม ทำความสะอาดจังไหนก่อน โอ้ คันมีตายคือละดินลุยลุยอ่ะ เอาเอาคือมือแทนโอ้ย เอา ปัดไหลลงอีกแล้ว ลูกขี้ตมหม้อปัดไหลลงลุดๆฮะบาดนี้เราเข้าถงกันเด้อพี่น้อง ได้ตัวหนึงแล้ว นึกว่าเรามีถือจักตัวเสียแล้ว เมื่อเช้าได้สองบาดนี้ได้อีกตัวหนึงครับนะตัวบักงามเลยนอนเล็งๆอยู่ แล้วแม่นถือกระแต่พ่อน้อยมือวิทย์ก็มีจักครับแต่ใครแต่ว่ามีท่านเน่าครับ ยังแข็งเกเรอยู่ ตายัง ดำยังแดงอยู่ครับนี่ ถือว่าได้การพอดีมกแสบอยู่เลย ปลดเฮาถุงเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง โอ้ตัวงามเติบอยู่ได้ครับพี่น้องประมาณเจ็ดขีดได้อยู่ ฮะถ้ารุ่นต่อเด้อครับ นี่แหละยังอยู่ประมาณหกเจ็ดหลังไปนี่แหละครับ เสือไว้แถวขอบหนองกุดกวางนี่แหละครับถ้ารุ่นต่อครับ ตอนนี้ก็เลยจุดสุดท้ายครับพี่น้อง ตรงทางลงที่แรก เลาะรีสอร์ทหลังแรกนี่แหละครับ แต่ว่าเหยื่อปลาหมึกเที่ยวมากก็เสียบเสยจนหมดครับเหยื่อหอยก็ร่อนเสยครับหัวหอยก็ได้ นี่แหละครับ ยามลัดมาแต่ทางพุ่นครับ แล้วได้ฮื้อแล้วครับบัดนี้มันมีได้เหยื่อเสียบครับ ยังเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าหลังครับแถวนี้ แต่ว่ามีคือดอกครับนี่ เลี้ยวเบิ่งแล้วมันมีดึง เดี๋ยวสิจับจับเบิ่งก่อนละห้ามมันลักจะลอยถือโอ้ยมีคือดอกยันๆนะนี่ ร้อนคือเก่าครับไม่ได้เหยื่อเสียบแล้วจำเป็นต้องฮื้อครับสุ่มนี่ จงไว้แต่เหยื่อปลาหมึกทางพุ่นละครับทางหน้าสะพานคอนเบิร์ตทางพุ่นละ เดี๋ยวเรากู้เบ็ดก่อนเด้อครับบาทนี่ มาลุ้นหลังนี่เด้อครับพี่น้องสายเค้งตึงๆ นี่ครับ จักละยังมียัง โอ้ปุ๊ ตีงยุดยุดอยู่ปุ๊ โอ้ไปลัดเบิ่งพุ่นรถอะครับยังมียังก็ดี ยังบ่น้อพี่น้องมันคือดึงมาไกลคักแท้ เพราะว่าย้อนเข้าเบ็ด บางอย่างเห็นติงยุดยุดที่ทางพี่เดี๋ยวย้อนเบิ่งใหม่ก่อนนะพี่น้อง พี่ดา ว่านึงครับเข้าเบ็ด คำเบิ่งกันเด้อยังบ่น้อพี่น้อง โอ้ยยังอยู่ตัวนี่พี่น้องนี่ เห็นแล้วเห็นแล้วบาดนี้ โอ้ตายคือเก่าครับน้ำฮ้อน ถึงมันไปเกี่ยวอยู่ไก่ครับโอ้ปะคอ นี่ครับตัวงามอยู่เด้ ตายโคโลอืม ฮะไข่กลัวมีถือ ได้อีกแล้วตัวที่สองแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราปลดเท้าถงก่อนเด้อครับบาดนี้ สุดแต่เหงื่อละมาเสียบเปลี่ยนผัดเมดก่อนครับพี่น้องก็เลยได้หื้อครับ ปลดได้เรียบร้อยได้ครับพี่น้องนี่ นี่ห่อแล้วครับนี่กินโหหอยครับโหหอยมักโหหอยเน่า แต่ว่ามันมียาท่านหอยเซอรี่ครับหอยเซอรี่กินหอยเซอรี่เสย ยกเบิ่งบางหลังยังคาบมีท่านได้วางอยู่ก็มีครับ ได้ตัวที่สองแล้วครับพี่น้องเสื้อถุงก็ได้บัดนี้ จะหมดแล้วได้ครับยังอยู่สองสามหลังนี่แหละครับต่อหน้านี่แหละครับ จังทารุ่นต่อเด้อครับหามันถืออีกจากหลัง หลังนี่ยังบ่น้อพี่น้องสงสัยหลุด นี่ครับดึงลงไปเกี่ยวอยู่ โอ้หลุดอีหลี โอ้ คาบหลุดครับ แต่ว่าเหยื่อหามีร้อน ดึงเกลียว หญ้าเกลียวยุ่งไปเยอะครับพี่น้องแต่ว่า มีติดครับสอบมีติด แล้วได้ฮื้อแล้วครับพอกระเทินเรามีจงไว้ครับด้านทางนี้ จงไว้แต่ด้านทางตะเงียนตกละครับประมาณเศร้ากว่าหลังนี่แหละครับได้ปลาหมึกมาเศร้ากว่าตัวก็เลยเกาะทิมไว้ลองเบิ่ง จักละได้ผลจักมีละพี่น้อง ซุมนี้สละได้กูครับ ว่ามันเสียงกบห้องบางอย่างนี่เพิ่นมิดซ้ำ ว่าเลยพี่น้องฟังเสียงกบเพิ่นมิดละ ยามเสร็จเรียบร้อยได้ครับพี่น้องบาดนี้ พ่อน้อยก็ว่าละกลับเข้าบ้านละเอาผลงานให้เบิ่งกันเด้อครับนี่แหละครับผลงานที่ได้ สองตัวครับ ใครอยู่ยังได้ตัดสินใจเอามายามตอนบ่ายครับ คันมื้ออื่นยังมาเนี่ยโอ้ใส่การมีได้เลยล่ะครับนี่ นี่ตายกำลังตกแข็งๆนี่แหละครับ มุกได้อยู่แล้วครับรุ่นนี้ ฮะก็ถือว่าหมานอยู่ครับได้สองตัวอยู่เอามายามตอนบ่าย เมื่อเช้านี่ก็ได้สองตัวครับ เป็นว่าได้สี่ตัวครับ บัดนี้พ่อน้อยก็ละกลับมาบ้านก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวหามองตั้งกล้องก่อนครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมออกมายามเบ็ดคนเดียวครับมื้อนี้ ได้ปลาสองตัวครับลูกเขยลูกสาวมีอยู่ครับเพิ่นไปบ้านดงน้อยอยู่ครับว่าละกลับมาแรงนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง